นี่เตาเก่านะครับ เอามาทำตัวไส้ห้องเผาใหม่ วันนี้ทดสอบ การเผาตัวไส้ตัว L สแตนเลส หกนิ้ว ไส้กลางเป็นห้านิ้วนะครับ ตอนนี้คายแก๊สนะครับ ติดดีครับ แล้วก็ไม่เปลืองเชื้อเพลิงนะครับ น้ำมันไม่เปลืองตัวนี้เตานี้ ดู อันนี้กำลังคายแก๊สนะครับ เพิ่งเริ่มต้นนะครับ น่าจะติดอีกนานเลยแหละ ใช้ดีครับ ไม่เปลืองน้ำมันแล้วก็ฟืนใช้น้อย ควันน้อยด้วยครับ อันนี้คายแก๊สแล้ว ไม่มีควันครับ อันนี้เตาอบถ่านนะครับ ถ่านที่ได้ก็คุณภาพจะสูง ให้ไฟแรงนะครับ